สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งขอสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งเมื่อวานที่ผ่านมาครับนัดวันอาทิตย์มีสามคู่ลงเตะนะครับเลื่อนไปหนึ่งคู่ก็คือนครราชสีมาพบกับทางเชียงรายยูไนเต็ดก็สถานการณ์โควิดยังคงมีอย่างต่อเนื่องในบางพื้นที่นะครับเอาจริงๆเนี่ยก็เริ่มจะระบาดไปในแทบทุกจังหวัดแล้วนะครับยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพแต่สิ่งที่ผมดีใจและก็ยังเห็นบอลไทยเดินต่อได้คือหลายสนามนะครับยังมีแฟนบอลให้ความมั่นใจแล้วก็เดินทางไปชมเกมถึงแม้ว่าจะเสี่ยงกับโควิดแต่ก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วก็หาวิธีการในการป้องกันตัวเองได้นะครับไฮไลท์ในเกมเมื่อวานมีสองคู่ที่น่าสนใจนะครับนั่นก็คือเกมของชลบุรีกับเมืองทองแล้วก็การท่าเรือพบกับแบงคอกยูไนเต็ดประจวบเองจะกลับมาได้หรือเปล่าในบ้านยุคของทางโค้ชระอิสระศรีทโรก็เดี๋ยวไปหาคำตอบพร้อมกันนะครับถ้าพร้อมแล้ว Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งนะครับก้าวเข้าสู่ สองแสน sub ใกล้แล้วนะครับเดือนกุมภาพันธ์ผมเชื่อว่าถึงแน่ๆถ้าเพื่อนๆให้การตอบรับกันแบบนี้แล้วก็ใน Facebook ก็สามารถกดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราเห็นสินค้าอะไรที่ขึ้นอยู่ระหว่างคลิปก็สามารถจะอุดหนุนกันได้นะครับส่วนเสื้อล็อตใหม่นะครับที่เป็นเสื้อไซส์ใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าจำนวนได้แล้วนะครับเดี๋ยวจะส่งแล้วก็พูดคุยกับทางโรงงานเพื่อผลิตให้กับพวกเราเป็นสเปคด่วนๆเลยนะครับสำหรับคนที่ตัวใหญ่แล้วใส่เสื้ออาจจะตัวไซส์ประมาณผมไม่ได้นะครับได้ใส่แน่นอนเนื้อผ้าดีการันตีอีกครั้งหนึ่งอย่าลืมซื้อของทุกอย่างที่เห็นในคลิปนะครับไปดูเกมคู่แรกกันเลยครับผมขอเริ่มต้นที่สามอ่าวสเตเดียมนะครับประจวบ เอฟ ซี อันดับสิบห้าก็เปิดรังรับการมาเยือนของขอนแก่นยูไนเต็ดอันดับสิบสองนะครับคู่นี้ก็ตัดแต้มกันเลยครับในโซนท้ายตารางลูกทีมของอิสระศรีทโรนะครับระบบการเล่น สี่ สี่ สอง ประตูเป็นจิรันพงษ์ธรรมศรีหาแล้วก็สี่แบ็กโฟนะครับได้ทิตาธรกับทิตาวีอักษรศรีมาจากการท่าเรือในสัญญายืมตัวก็ส่งลงสนามเป็นตัวจริงเลยนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์อัตนันโอลาโฮวัชกัปตันทีมยืนคู่กับวันเฉลิมยิ่งยงที่เป็นกองกลางแล้วถอยมายืนเป็นตัวรับได้ด้วยนะครับส่วนมิดฟิลด์คู่รับก็จะมีพิรวัตรอัคธรรมกับประสิทธิ์จันทุมปีกขวาอภิชาติเดนหมานปีกซ้ายตาอัวแล้วก็คู่ศูนย์หน้าสุนิสะอาดกับทางบิลเล่นโมต้าส่วนทีมเยือนขอนแก่นของคาร์ลอสเอดูอาโดระบบ สาม ห้า สอง นะครับประตูยศพลเทียงดาสามกองหลังมีเอเลฟโจชัวกรอมแมนแล้วก็อดิศักดิ์ซอสูงเนินมิดฟิลด์ตัวรับปานเดชาเงินประเสริฐวิงแบ็กสองข้างนะครับซ้ายเป็นกฤษพรหมบุญสารขวาเป็นพลากรวอกลางตัวรุกยาเซียอิสลามีปินโตกับวรนาถทองเครือและก็คู่ศูนย์หน้าโรมูโลคาบราวกับอิฟซันเมโลครับคู่นี้ประตูแรกเกิดขึ้นนาทีที่สี่สิบวรนาถล็อกหลบวันเฉลิมแล้วก็ล้มลงไปครับแต่ผู้ตัดสินในสนามศิวกรภูดมเนี่ยไม่ได้ให้จุดโทษก่อนนะครับเห็นไม่ชัดเจน ก่อนที่จะมีสัญญาณจาก วี เอ อาร์ ให้ลองไปเช็คดูนะครับว่าอาจจะเป็นจุดโทษได้ซึ่งภาพช้าเนี่ยเห็นว่าสาเหตุที่ล้มเพราะว่าวรนาถโดนวันเฉลิมเนี่ยใช้มือรั้งไม่ให้เข้าไปยิงก็เลยต้องเปลี่ยนคำตัดสินชี้ให้เป็นจุดโทษแล้วก็แจกเหลืองให้กับวันเฉลิมด้วยก่อนจะเป็นโรโบโลคาบราวครับซัดเข้าไปให้กับจงอางพยองทีมเยือนนำในครึ่งแรกหนึ่งต่อศูนย์จากนั้นครึ่งหลังก็นาทีห้าสิบแปดเจ้าถิ่นเนี่ยเกือบตีเสมอได้นะครับเมื่ออภิชาติเดนหมานเปิดเข้าไปแล้วยศพลเทียงดาชกบอลพลาดเหมือนจะหลุดข้ามเส้นไปแล้วซึ่งผู้ตัดสินเนี่ยให้เป็นประตูด้วยครับแต่สุดท้ายก็มีสัญญาณจาก วี เอ อาร์ มาอีกแล้วนะครับให้ริบประตูคืนเพราะจากภาพช้าบอลยังข้ามเส้นไม่เต็มใบครับช่วงท้ายเกมเจ้าบ้านก็บุกหนักแต่ว่ายิงไม่คมเหมือนเดิมแถมต้องมาเสียอัดดันโอลาโควัชที่โดนใบแดงหลังจากที่เอาศีรษะไปชนหน้าของทางเอเลฟกองหลังขอนแก่นที่พยายามจะเข้ามาเอาเรื่องหลังจากไม่พอใจที่เห็นอัดนันเนี่ยลากเพื่อนร่วมทีมของเขาให้ออกนอกสนามเพราะไม่อยากให้ถ่วงเวลาทำให้จบเกมครับขอนแก่นยูไนเต็ดบุกชนะประจวบ หนึ่งศูนย์ เจ้าบ้านก็ไม่ชนะใครในลีกมา แปด นัดติดต่อกันแล้วนะครับประจวบดูดีขึ้นต่อบอลขึงใส่คู่แข่งได้เหมือนเดิมในยุคของโค้ชระแต่ในวันที่มันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ครับยิ่งยังไงก็ไปโดนเอเลฟกองหลังขอนแก่นบล็อกหลายต่อหลายทีเอาเป็นว่าสิ่งที่แตกต่างจากเลกแรกมีแล้วนะครับคือเรื่องของพละกำลังดูดีขึ้นเหลือเพียงแค่ปลดล็อกให้ได้และก็อีกข้อสำคัญพลาดท่ากับทีมโซนใกล้กันเนี่ยไม่ได้อีกแล้วนะครับจากนี้โค้ชระปล่อยของออกมาครับโชว์ให้รู้ว่าคุณมีดีส่วนขอนแก่นยูไนเต็ดเน้นรับเน้นสวนบุกไม่เยอะแต่ทุกอย่างลงตัวรู้วิธีการว่ามาที่สามอ่าวสเตเดียมเพื่ออะไรเสมอคือชนะชนะคือโบนัสและทัพงูจงอางได้โบนัสนะครับลูกจุดโทษที่ได้ก็เคลียร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามแต้มเกมนี้ควรได้รับครับมีวินัยและอดทนทุกอย่างจริงๆไปต่อที่คู่ของชลบุรี เอฟ ซี อันดับสามเปิดบ้านทำศึกไทยแลนด์กลาซิโก้กับเมืองทองยูไนเต็ดอันดับที่หกนะครับเสียตัวจริงของทางเจ้าบ้านโค้ชเตี้ยสะสมนะครับมา สี่ สี่ สอง ไดมอนด์ประตูเป็นชดินแซ่เอียะคู่เซนเตอร์กฤษดากาแมนกับเรนาโตเคลิชนะครับแต่ว่ากราฟิกในถ่ายทอดสดเนี่ยขึ้นเป็นสุพรปีนกาตาโพต้องขออภัยด้วยนะครับส่วนทางแบ็กซ้ายฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์แบ็กขวาบุคลีเหลมดีมิดฟิลด์เชิงรับนะครับสหรัฐสนธิสวัสดิ์รังสรรค์วิรุณศรีแล้วก็มีเกิดฤทธวีการคอยทำเกมกับจีดี้คันยุคส่วนคู่หน้ายูพยองซูกับเดนิสมูริโลครับทางฝั่งกิเลนพยองเมืองทองลูกทีมของมาริโอยูรอฟสกี้ระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เหมือนเดิมครับประตูพีรพงษ์เรือนนินคู่เซนเตอร์ลูคัสโฮชากับชาติชายแสงดาวแบ็กซ้ายวัฒนากรสวัสดิ์ละครแบ็กขวาสุพรปีนากาตาโพตัวรับวีรเทพป้อมพันธ์ตัวรุกพิชาอุตรากับวงศกรชัยกุลเทวินปีกซ้ายนะครับหน้าที่ของซาดอร์มิซาเยฟขวาเป็นวิลเลมพอปแล้วก็ศูนย์หน้ากรวิทยสาครับในช่วงท้ายครึ่งแรกเมืองทองทีมเยือนขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับซาดอร์มิซาเยฟเนี่ยซัดฟรีคิกเสาแรกแล้วบอลไปฉลับหน้าขาของมูริโล พยายามจะยกขาสกัดพอดีครับแล้วบอลมันก็เลยกลายเป็นเหินหนีมือของชดินแซ่เอียเข้าไปในนาทีที่ สี่สิบเอ็ดจากนั้นในช่วงครึ่งหลังเจ้าบ้านแก้เกมด่วนเลยนะครับเปลี่ยนตัวแล้วก็ได้คืนเร็วนาที ห้าสิบเอ็ด ฉัตรมงคลเนี่ยวางบอลไปให้กับกฤษดากาแมนและหม่งชงเข้าในไปให้กับเรนาโตเคลิชเติมขึ้นมายิงจ่อๆหนึ่งต่อหนึ่งนะครับจบเกมด้วยสกอร์นี้ก็แบ่งกันไปทีมละแต้มชลบุรีของทางโค้ชเตี้ยครึ่งแรกเนี่ยจับกฤษดากาแมนเล่นเซนเตอร์ฮาฟครึ่งหลังดันมาเป็นกลางรับทุกอย่างก็ดูดีขึ้นทันทีนะครับหนึ่งแต้มเกมนี้ win-win ครับถือว่าเหมาะสมแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือแอบคิดถึงวรชิตครับฉลามชลเกมรุกดูจะ drop ลงไปแต่ก็ยังมีเวลาในการปรับยี่ห้อของสะสมพบประเสริฐนักแก้ปัญหาอยู่แล้วนะครับส่วนเมืองทองยูไนเต็ดยังเป็นทีมที่พร้อมจะได้และก็พร้อมจะเสียครับไม่ใช่เฉพาะเกมรับหรือว่าผู้รักษาประตูพลาดหรือไม่ดีแต่ด้วยแท็กติกที่บุกแหลกพร้อมจะเปิดแลกก็ต้องยอมรับนะครับว่าได้อย่างเสียอย่างแต่ภาพรวมถือว่าดีโดยเฉพาะตัวสำรองอย่างสรวิทย์พานทองที่สลัดอาการบาดเจ็บแล้วก็พร้อมจะลงโชว์เอลกลาซิโก้ไทยแลนด์ฤดูกาลนี้เสมอทั้งสองเกมถือว่าเจ๊าๆกันไปปีหน้าว่ากันใหม่แบบเวอร์ชั่นเด็กสร้างของทั้งสองสโมสรก็จะแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆความเข้มข้นก็คงจะหนักขึ้นไปเรื่อยๆใครเจ๋งกว่าก็เอาชัยชนะไปแต่สำคัญที่สุดคือต้องกล้าที่จะเล่นเสี่ยงมากกว่านี้เริ่มจะเห็นแล้วนะครับว่าเกมนี้เข้มข้นกว่าเกมก่อนในช่วงเลกแรกถึงแม้ว่าในช่วงเลกแรกสกอร์จะเยอะกว่าก็ตามปิดท้ายด้วยเกมบิ๊กแมตช์อีกคู่ครับที่แพทสเตเดียมการท่าเรืออันดับห้าเปิดบ้านรับมือกับแบงคอกยูไนเต็ดรองจ่าฝูงสิงห์เจ้าท่านี่กำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับก่อนจบเลกแรกเนี่ยคว้าชัยมาห้านัดติดรวมทุกรายการนับตั้งแต่โค้ชอู๊ดสราวุธตรีพันธ์กลับมาคุมทีมอีกครั้งหนึ่งส่วนโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานกุนซือทีมเยือนก็เลือกเก็บผู้เล่นที่เพิ่งจะกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติไทยในอาเซียนคัพเป็นตัวสำรองทั้งหมดสิบเอ็ดตัวจริงของสิงห์เจ้าท่า สี่ สาม สาม นะครับประตูเป็นวรวุฒิศรีสุภาสี่กองหลังครับแบ็กซ้ายเควินดีโรมรำแบ็กขวาฟิลิปโรเลอร์คู่เซนเตอร์ใช้ตัวไทยเลยนะครับธนบุญเกษารัตน์กับอดิศรพรหมรักส่วนตัวรับศิวกรจักขุประสาทตัวรุกมีสรรเสริญลิมวัฒนะกับเซกิโอโซเรสและก็สามประสานในแดนหน้าขวาบดินทร์ผาลานะครับซ้ายเป็นทานิสันโบนิยาแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าอาดิศักดิ์ไกรสอนครับฝั่งของแบงคอกก็ สี่ สาม สาม เหมือนกันนะครับไมเคิลฟาเคสกาเป็นประตูส่วนสี่กองหลังก็มีพุทธินันท์วรรณศรีเป็นแบ็คขวาแบ็คซ้ายเจษฎากรขาวงามคู่เซนเตอร์สุพันธ์ทองสงส่งลงสนามเลยนะครับนักเตะใหม่ที่ได้มากับเอเวอร์ตันกอนคาเวสสามมิดฟิลด์ก็มีวิสรุตอิ่มอุระทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรแล้วก็อานนท์อามรเลิศศักดิ์ส่วนสามกองหน้าด้านบนซ้ายเป็นวันเดอร์ลุยส์ขวาเป็นรุ่งรัตน์ภูมิจันทึกแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าณัฐวุฒิสุขสุ่มครับครึ่งแรกเข้มข้นในเชิงแท็กติกนะครับเล่นตามจังหวะของตัวเองแต่เวลาฝ่ายใดไม่มีบอลจะขึ้นเพรสซิ่งสูงด้วยกันตลอดจนกระทั่งนาที สี่สิบเอ็ด เจ้าถิ่นสิงห์เจ้าท่าเนี่ยขึ้นนำก่อนนะครับ หนึ่งศูนย์ จากการวิ่งทำทางที่ยอดเยี่ยมของเซกิโอโซเรสแล้วก็หัก cut back ให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนผู้เล่นของ บี ยู รวมถึงฟาวเกสกาดประตูเนี่ยเทไปที่บอลหมดเลยครับเสาแรกสุดท้ายตรงกลางประตูก๊อฟก็วิ่งมายิงเน่งๆเข้าไปง่ายๆจบครึ่งแรกสิงห์เจ้าท่านำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ครับและที่ หกสิบ ในช่วงครึ่งหลังสิงห์เจ้าท่าเนี่ยเกือบจะทิ้งห่างเหมือนกันนะครับเควินเปิดเข้าไป อาดิศักดิ์เนี่ยได้บ่งเต็มๆแต่ว่าฟาวเคสการ์ดเซฟไปได้อย่างเหลือเชื่อเหมือนกันและแข้งเทพก็มีเถียงคืนบ้างนะครับมีโอกาสเจนอยู่เจนไปด้วยกันทั้งคู่ครึ่งหลังเนี่ยถือว่าเกมค่อนข้างจะเข้มข้นและสปีดบอลก็ดีขึ้นนาทีเจ็ดสิบนะครับพลาดโอกาสจะตีเสมอสำหรับแข้งเทพเมื่อธิติพันธ์พ่วงจันทร์หลุดไปในกรอบเขตโทษแล้วตบมาให้กับเฮเบตตี้แฟร์นันเดสตัวสำรองเจอทีมเก่านะครับได้ชาร์จโล่งๆลูกนี้เนี่ยบอลไปชนคานนะครับโอ้โหแล้วก็เด้งออกมานอกเส้นเช็ค วี เอ อาร์ แล้วไม่มีดราม่านะครับลูกนี้ยังไม่ข้ามเส้นไปเกมก็ทำท่าว่าจะจบลงได้สามแต้มของการท่าเรือเพราะว่าเปลี่ยนมาเล่นเกมรับหมดแล้วนะครับแต่ทดเจ็บปกเกล้าอนันต์เปิดให้กับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ซัดเข้าไปนะครับตอนแรกเนี่ยผู้ช่วยผู้ตัดสินยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้าค้างไว้ก่อนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับแต่หลังจากที่เช็ค วี เอ อาร์ ปรากฏว่าลูกนี้ไม่ล้ำนะครับและผู้เล่นของ บี ยู ก็เลือกที่จะเล่นต่อไปโดยไม่หยุดแต่ทางฝั่งเกมรับของการท่าเรือเนี่ยดันมองไปที่ผู้ช่วยผู้ตัดสินแล้วก็หยุดเล่นนะครับทำให้เสียโอกาสในการป้องกันจังหวะนี้สุดท้ายเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับจบเกมด้วยสกอร์นี้ทำให้เจ้าบ้านในยุคของโค้ชอู๊ดหยุดสถิติชนะรวดไปที่ห้านัดติดต่อกันรวมทุกรายการคู่นี้ก็ถือว่าเป็นไฟสาดแสงมาเลยนะครับในสัปดาห์นี้เพราะตอนแรกเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ว่ามามีดราม่าท้ายเกมซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ดราม่าอะไรเลยนะครับมันคือถูกต้องตามกติกาทุกอย่างการท่าเรือของโค้ชอู๊ดถือว่าทำได้ดีนะครับทุกอย่างเข้าทางนำก่อนไม่เสียประตูจากลูกที่ควรจะเสียทั้งชนคานของเฮเบตตี้แล้วก็วรวุฒิศรีสุภาเซฟลูกยิงฟรีคิกได้อย่างยอดเยี่ยมเห็นฟอร์มแบบนี้บอกเลยนะครับว่ากวินมีเหนื่อยเพราะว่าเจ้าปอนเนี่ยเน้นทุกจังหวะจริงๆเหมือนเล่นให้กวินดูนะครับเพราะว่ากวินวันนี้เนี่ยไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองเนื่องจากเพิ่งจะเสร็จงานศพของคุณพ่อมาก็เบียดกันสนุกนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูในแคมป์ของสิงห์เจ้าท่าส่วนคู่เซนเตอร์นะครับการได้อดิศรลงตัวจริงบนไทยลีกครั้งแรกในรอบหลายเดือนจับคู่กับธนบูรณ์เกษารัตน์ก็ลงตัวมากนะครับดักทางบอลก่อนจะไปถึงตามสุดไล่สุดมีคลาสมีระดับมากขึ้นเป็นเกมรับที่น่าจะดูดีสุดของการท่าเรือในรอบหลายปีเลยก็ว่าได้ขณะที่ก๊อฟอดิศักดิ์นะครับไม่ต้องปรับตัวเยอะรู้มือกันลงมากินได้เลยอร่อยครับท่าเรือเลขสองถือว่าออกสตาร์ทได้ดีเลยนะครับแต่ใจเย็นๆนะครับอย่าหัวร้อนเองครับจังหวะดราม่าท้ายเกมอย่าหัวเสียครับฟอร์มทีมดีมาตลอดพอไปหลุดเนี่ยนะครับเอาจริงๆถ้าต่อเวลาเพิ่มอีกหน่อยเนี่ยผมว่าท่าเรือมีโอกาสจะพลาดเหมือนกันนะครับเพราะว่าหลายจังหวะผู้เล่นของสิงห์เจ้าท่าเนี่ยเลือกจะไม่เล่นบอลแล้วนะครับโดยเฉพาะจังหวะที่เซโกโซเรสเนี่ยตัดบอลได้แล้วนะครับแล้วควรจะเล่นโต้กลับไปเตะบอลทิ้งแล้วจะวิ่งมาเอาเรื่องทางวันเดอร์ลุยส์นะครับอันนี้ชัดเจนเลยนะครับว่าสมาธิแตกซ่านหมดแล้วและโซเรสก็เจอปัญหาเรื่องเดิมๆนะครับเป็นผู้เล่นที่มีคลาสอยู่แล้วแต่เวลาหัวร้อนจิตหลุดเนี่ยทุกอย่างพังหมดนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นกันปีที่แล้วเกมเจอบุรีรัมย์นะครับอยู่ดีๆก็ไปตบหน้าทางชิติพัฒน์แทนกลางซึ่งจริงๆโดนยั่วอยู่แล้วนะครับแต่หยุดเฉยๆก็ได้พอไปตบหน้าก็โดนใบแดงแล้วก็โดนแบนนั่นคือสิ่งสำคัญที่เซเกอร์โซเรสนั้นแก้ไม่ได้ครับและถ้าเกิดจำกันได้ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเจอบียูหนก่อนเฮเบตตี้ก็เล่นเร็วนะครับไม่มีคนยืนบังพีรพัฒน์โนชยาก็หลุดไปยิงก็มาจากสมาธิที่มันหลุดเพียงแค่แป๊บเดียวคล้ายๆจังหวะแบบนี้แหละครับเจ็บแล้วต้องจำนะครับหนนี้ก็เช่นเดียวกันแต่สิ่งที่ผมชื่นชมจริงๆก็คือ หลายเพจนะครับนำเสนอเรื่องของกติกาที่ไม่ใช่เพียงแค่สื่อที่เข้าใจแฟนบอลเองก็เข้าใจแต่เพจนี้ผมชื่นชมมากที่สุดเพราะว่าเป็นแฟนบอลของการท่าเรือที่จริงๆแล้วเนี่ยเสียประโยชน์จากจังหวะนี้แต่เอาจริงๆนะครับต้องอธิบายให้เคลียร์ว่ามันก็ถูกต้องตามกติกาตามโปรโตคอลของ วี เอ อาร์ เมื่อไหร่ที่มี วี เอ อาร์ หรือเอาจริงๆนะครับต่อให้ไม่มี วี เอ อาร์ คุณก็หยุดเล่นไม่ได้จนกว่าบอลจะตายหรือผู้ตัดสินเป่านกหวีดหยุดเกมให้สัญญาณอย่างเพจนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ได้ดีมากเลยนะครับผมแทบไม่ต้องอธิบายเลยคิดเห็นตรงกันนะครับคือแยกเป็นประเด็นได้เลยเรื่องของการยกธงของไลน์แมนเขาก็เขียนชัดเจนนะครับนั่นหมายความว่าไลน์แมนมีความผิดพลาดก็จริงในเรื่องของการยกธงเร็วไปหน่อยจากโปรโตคอลของ วี เอ อาร์ คุณสามารถ delay flag ได้แต่คุณยกทันทีมันทำให้ผู้เล่นนั้นเสียสมาธิแต่ก็ย้ำนะครับว่าเป็นความผิดพลาดของผู้ตัดสินแต่ถ้าเกิดมี วี เอ อาร์ คุณไม่ต้องห่วงครับเสียประตูเมื่อไหร่มันเช็คได้อยู่แล้วว่าล้ำหรือไม่ล้ำฟาวหรือไม่ฟาวก่อนหน้านี้นักบอลการท่าเรือเองก็ต้องปรับตัวนะครับหยุดเล่นไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าฝ่ายเกมรับเนี่ยมันเสียประโยชน์อยู่แล้วส่วนฝ่ายรุกเนี่ยเขาทำเต็มที่นะครับเพื่อให้เขามีโอกาสได้ประตูตรงไหนเขาได้เปรียบเขาก็ต้องเล่นและสุดท้ายเนี่ยเขาก็ได้ประตูจากการที่เขาไม่หยุดเล่นนั่นหมายความว่าเคสนี้เนี่ยผิดกันคนละครึ่งนะครับทางผู้ช่วยผู้ตัดสินเองก็ทำให้นักเตะการท่าเรือเสียสมาธิแต่นักบอลเองก็ควรเข้าใจกติกาในโปรโตคอลของ วี เอ อาร์ ด้วยนะครับว่าเมื่อไหร่ที่มี วี เอ อาร์ เข้ามาหยุดเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเสียประตูเนี่ยแล้ว วี เอ อาร์ เช็คว่ามันไม่ล้ำหน้าเนี่ยคุณเสียประโยชน์จากการป้องกันลูกนี้ไปเลยและทีมงานเองก็อย่าไปหัวร้อนนะครับเพราะนี่มันคือเรื่องจริงมันคือข้อเท็จจริงที่มันถูกต้องตามกติกานะครับจะได้เข้าใจตรงกันอย่างเกมเล็กแรกของไทยลีกเนี่ยไม่ต้องมองไกลหรอกครับเคสพวกนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วคู่ขอนแก่นยูไนเต็ดที่เปิดบ้านเสมอกับทางนครราชสีมาถ้าใครจำกันได้ช่วงท้ายเกมเจ้าบ้านก็มีโอกาสจะหนีเป็น สองศูนย์ ก่อนด้วยจากจักริดพาลพลที่ยิงเข้าไปแล้วนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยโดน วี เอ อาร์ ริบคืนเพราะว่าจังหวะหลุดเดียวอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าซึ่งสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือผู้ช่วยผู้ตัดสินในเกมนี้นิ่งครับเข้าใจกติกาปล่อยให้เกมไหลต่อจนสิ้นสุดการเล่นยังไม่ยกธงนะครับมายกช้าคือการ delay flag แล้วค่อยรอเช็คสัญญาณจาก วี เอ อาร์ อีกทีหนึ่งซึ่งแน่นอนถ้าเกิดมีการยกธงทันทีอาจจะทำให้ผู้เล่นฝ่ายรับหยุดเล่นเพราะคิดว่าล้ำหน้าเหมือนที่การท่าเรือเป็นหรือแม้แต่ประตูที่กรวิทยาสายิงให้เมืองทองเป็น สามหนึ่ง ในช่วงท้ายเกมสุดท้ายเนี่ยก็ถูก วี เอ อาร์ ริบประตูคืนซึ่งพอมีการยื่นประท้วงไปปรากฏว่าลูกนี้มันไม่ล้ำหน้านะครับแต่ทางผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ เนี่ยพลาดเองซึ่งดูจากภาพช้าจะเห็นเลยว่ากรวิทยืนต่ำกว่าแนวรับทีมเยือนคราวนี้ถ้าเอาเคสพวกนี้มาเปรียบเทียบจะเห็นเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฝ่ายรับอย่าหยุดเล่นเด็ดขาดจนกว่าบอลจะตายไม่ว่าจะเข้าหรือว่าจะออกเพราะตอนนี้ลีกเรามี วี เอ อาร์ ทำงานตามหลังอยู่แล้วคือถ้าเกิดมีการยิงเข้าประตูยังไงก็ต้องเช็คตามกฎนะครับกรณีนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยครับเพราะว่าในฟุตบอลยุโรปพรีเมียร์ลีกเราดูถ่ายทอดสดก็มีเยอะแยะไป ซึ่งผู้เล่นก็ต้องปรับตัวและเข้าใจกติกาด้วยส่วนผู้ช่วยผู้ตัดสินเองก็ไม่ควรยกธงเร็วเช่นเดียวกันเพราะแน่นอนมันทำให้ผู้เล่นเสียสมาธิแต่สุดท้ายเหนือสิ่งอื่นใดย้ำอีกครั้งนะครับอย่าหยุดเล่นจนกว่าบอลจะตายหรือผู้ตัดสินในสนามนั้นจะเป่าหยุดอย่าไปโทษใครเลยครับถ้าอยากจะโทษใครสักคนจงโทษตัวเองครับเอาเป็นกรณีศึกษาทั้งผู้ช่วยผู้ตัดสินนักเตะแล้วก็สโมสรในไทยลีกหลายๆทีมด้วยส่วนโค้ชอู๊ดสราวุธตรีพันธ์หัวหน้าผู้ฝึกสอนของสิงห์เจ้าท่าจะว่าอย่างไรเราไปฟังสัมภาษณ์กันครับ
ก็เป็นเกมที่สนุกนะครับก็สู้กันด้วยเทคนิคนะครับพี่แบร์เขาก็เตรียมเทคนิคมาดีเราก็ครึ่งแรกเราก็มีโอกาสหลายจังหวะ และผมก็ตีของผมผมมาเหมือนกันแต่ว่าแค่ผลการแข่งขันไม่ได้เป็นอย่างที่ต้องการนะครับก็ จังหวะเราหยุดเล่นนี่ครับไม่มีอะไรมากก็มันไม่สามารถ เอ่อไปทำอะไรได้ก็ปล่อยให้โลกโซเชียลเล่นกันเองแล้วกันผมไม่มีสามารถ ไปตัดสินอะไรได้นะครับเพราะทุกสิ่งอย่างก็อยู่ที่ ตรงนั้นนะครับ ก็ดีครับวันนี้ถือว่าทำงานได้ได้ได้ดีทั้งคู่นะครับแล้วโดยเฉพาะเก่งนะครับเรื่องลูกสกัดลูกตั้มก็เรื่องลูก cover เรื่องการจ่ายบอลนะครับตรงนี้สองคนนี้ก็ก็อาจจะกลับมาเป็นตัวเลือกของทีมชาติไทยอีกครั้งหนึ่งก็ได้
ขณะที่แบงคอกยูไนเต็ดถือว่าครึ่งแรกเจอท่าเรือนวดครึ่งหลังก็ส่งตัวหลักลงมานวดคืนบ้างขึงคืนบ้างเหมือนจะไม่มีเทพีแห่งโชคมีโอกาสหลายครั้งมากที่จะได้สกอร์แต่ไม่ได้สุดท้ายก็มาได้แบบสุดดราม่าแต่ไม่มีอะไรในกอไผ่เพราะมันถูกต้องตามกติกาก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกจริงๆนะครับทั้งโค้ชอู๊ดแล้วก็โค้ชแบนไม่มีใครยอมใครจริงๆหลังเกมว่าอย่างไรไปฟังโค้ชแบนพูดถึงกันหน่อยครับ
ตั้งแต่ การจัดตัวผู้เล่นลงไปกับยังทุกคนอาจจะมีคำถามเรื่องเรื่องตัวผู้เล่นอะไรเงี้ยเพราะว่านักเตะที่ซ้อมอยู่เราทั้งเดือนอะไรเงี้ยที่ตัวหลักในทีมชาติสิบห้าคนแล้วก็ ต่างชาติดีที่วันนี้ก็เจ็บตั้งแต่มาสุพรรณมาทั้งนี้ก็ก็ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่นั้นมาจนเพิ่งมาเริ่มซ้อมได้อาทิตย์ที่แล้วซึ่งก็ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่อะไรเงี้ยพวกปกเก้านิวกลับมาก็ในเรื่องของความฟิตมันลดลงไปเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นต่อเนื่องที่หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ซ้อมหนักมามันก็เลยทำให้ว่าพอกลับมาเรื่องสภาพความฟิตมันมีผลในการซ้อมในอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ต้องต้องต้องพักไว้ก่อนเราก็ให้โอกาสพวกน้องๆที่ซ้อมมาเราเป็นเป็นเดือนลงไปเล่นก่อนมันจะได้เห็นรูปเกมที่ อาจจะดูแตกต่างนะกับชุดหลักแต่ว่าน้องๆก็ทำได้ดีซึ่งช่วงสิบห้าทีแรกมีโอกาสได้สองสามลูกถ้าได้ประตูก็เกมอาจจะเปลี่ยนในเราแรงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไม่ได้ประตูก็อย่างที่บอกคุณภาพแล้วก็ ของเกมก็เป็นรองเขาพอโดนนำไปก็ต้อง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 เปลี่ยนเกมแล้วก็ต้องใช้ผู้เล่นตัวที่ เป็นแกนหลักลงมาเล่นก็ ก็ยังดีที่สามารถ สร้างสรรค์และทำโอกาสได้แล้วก็พลาดไปแล้วมาได้ลูกลูกที่มีปัญหาดราม่าเนี่ยซึ่ง ผมว่าเป็นจังหวะของฟุตบอลที่มันก็มองสองมุมนะไลน์แมนเขาก็ยกตั้งแต่แรกตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วซึ่งบางลูก off ไม่ off เขาก็ยกอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันมีกรรมการเป่าหรือไม่เป่าเนี่ยมันก็เป็นสองมุมที่ถ้าเขาเป่าทีมผมก็เสียโอกาสถูกไหม เพราะทุกคนหยุดเล่นแล้วมันไม่ off แต่ว่า พอเป่าตามไลน์แมนแล้วถ้าผมไม่เล่นต่อ หยุดเล่นกันหมดผมก็เสียโอกาสคนที่แทนที่เป็นประตูแต่กลับกันเขามองว่า ท่าเรือจะมองว่าไลน์แมนยกแล้วก็เลยหยุดเล่น ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปดูกฎผมไม่รู้ว่ากฎเป็นยังไงเพราะว่าพอมันมี วี เอ อาร์ แล้วอ่ะ เด็กถ้าไลน์แมนกรรมการไม่เป่านกหวีดผมผมก็ว่าคงผมไม่ไม่ไม่ควรหยุดเล่นกันตั้งแต่ตั้งแต่แรกถูกไหมเพื่อให้เกมมันดำเนินต่ออะไรเงี้ยก็ก็เป็นสองมุมมองที่ที่ผมนะแล้วก็ไม่ได้บอกว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบอะไรเงี้ยแต่ก็โอเคมันอาจจะเป็นมุมที่ เอ็นมาทางเราว่าเอ้ย ตีเสมอแล้วมันได้เปรียบอะไรโอเคมันมันผมว่ามันมันก็ห้าสิบห้าสิบแหละก็ ยอมรับตรงนั้นอะไรเงี้ยถึงผมเป็นเป็นทีมท่าเรือแล้วโดนตรงนี้ผมเชื่อว่าผมก็ผมก็รับได้ผมก็คิดว่าปล่อยให้เป็นตามเกมของจังหวะฟุตบอลอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ก็ไม่ได้ซีเรียส ก็ถือว่าเป็นเป็น หนึ่งแต้มที่คุ้มค่าเพราะว่า ซ้อมมาทั้งเดือนกับชุดชุดชุดสำรองชุดเนี่ยก็ ทำได้ดีในเกมซ้อมแต่เกมจริงที่ pressure ก็เลยกลายเป็นว่า ทำให้สภาพการเป็นทีมมันไม่พร้อมด้วยจริงๆถ้าเราได้ซ้อมชุดหลักผมยังมั่นใจว่าเราจะเอาชนะได้อะไรเงี้ยก็ยังยังเขียนเกมตรงนี้แต่ว่าโอเคก็ ต้องขอบคุณน้องๆที่วันนี้มุ่งมั่นกันแล้วก็เต็มที่แล้วก็ได้หนึ่งแต้มที่มีค่าแหละผมว่านะ
ปิดท้ายที่ตารางคะแนนหลังจากผ่านนัดที่ สิบหก ไปซึ่งมีทั้งหมด สาม คู่นะครับไม่ได้ลงแข่งขันในสัปดาห์นี้แต่ว่าจ่าฝูงมีการเปลี่ยนมือนิดหน่อยนะครับแบงคอกถึงแม้ว่าจะพลาดเสมอแต่ก็ขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จนำทางบุรีรัมย์แต้มเดียวนะครับ สามสิบสามต่อ สามสิบสอง คะแนนแต่โมเมนตัมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรองปราสาทสายฟ้าเนื่องจากว่าเตะมากกว่าหนึ่งนัดนะครับทางฝั่งของบุรีรัมย์เองถ้ากลับมาเก็บสามแต้มก็จะขึ้นมานำอีกครั้งและรอยต่อจากที่แต้มเท่ากันเนี่ยจะกลายเป็นบุรีรัมย์เนี่ยนำอยู่สองแต้มหากสามารถเก็บชัยชนะนัดตกค้างได้ส่วนที่เหลือนะครับอันดับสามยังเป็นชลบุรี ยี่สิบเก้า คะแนนการท่าเรือก็ไม่ชนะเหมือนกันนะครับ ยี่สิบแปด คะแนน บี จี ก็เสมอ ยี่สิบแปด คะแนนเมืองทองก็เสมอ ยี่สิบหก คะแนนเอาเป็นว่านะครับอันดับ สาม สี่ ห้า หก เนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะครับเรื่องของระยะห่างแต้มแล้วก็อันดับส่วนโซนท้ายตารางเนี่ยนะครับเชียงใหม่ยูยังไม่ได้เตะก็จมอยู่บ๊วยเหมือนเดิมก่อนนะครับ พี ที ประจวบแพ้ก็อยู่รองบ๊วยเหมือนเดิมนะครับที่ สิบเอ็ด คะแนนสุพรรณบุรียังไม่ได้เตะและถือว่าเกมต่อไปสำคัญเลยนะครับถ้าเกิดเก็บสามแต้มได้เนี่ยก็มีโอกาสจะหลุดจากโซนตกชั้นได้แต่เหนือสิ่งอื่นใดอันดับที่เหลือพร้อมเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาในทุกสัปดาห์ของการแข่งขันหลังจากนี้ครับและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับเหมือนเดิมครับเน้นย้ำกันนะครับใครที่ดูคลิปของเราเพิ่งจะเปิดมาเจอช่องบอลไทยช่องนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe พร้อมกับกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งและก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอะไรที่ติดค้างไว้จะเริ่มกลับมาเล่าในช่วงระหว่างทางรอยต่อแต่ละสัปดาห์เรื่องของโค้ชทุกคนนะครับวิธีการทำงานเป็นอย่างไรและก็ผลการแข่งขันที่มันเกิดขึ้นหลังเกมมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวหยิบมาฝากแน่นอนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ